รัฐบาลรักษาการสามารถยุบสภา ได้หรือไม่ หลายฝ่ายนะครับก็ออกมาแสดงความคิดเห็นกัน ขึ้นอยู่กับว่าฝ่ายไหนต้องการแสดงความคิดเห็นเพื่อให้สอดคล้องหรือเอื้อประโยชน์ต่อฝ่ายใด อันนี้ก็แล้วแต่ครับจะมีเจตนาสุจริตหรือไม่สุจริตว่ากันไปอีกทีหนึ่ง แต่ในความเห็นของผมในฐานะที่ผมเนี่ยไม่ได้อิงในเรื่องของฝ่ายใด นะผมอิงว่าในความเห็นของนักกฎหมายคนหนึ่งที่อยู่ในแวดวงตรงนี้เนี่ย นะจะแสดงความคิดเห็นก็คือว่า นายกรัฐมนตรีรักษาการหรือรักษาการ นายกรัฐมนตรี สามารถ ขอให้ยุบสภาได้ครับ ทำไมถึงบอกว่ายุบได้ เนื่องจากตามรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หนึ่งร้อยสาม ให้อำนาจในการยุบสภานั้นเป็นของพระมหากษัตริย์ มาตรา หนึ่งร้อยสาม บัญญัติไว้ชัดเจนบอกว่า พระมหากษัตริย์นั้นทรงไว้ซึ่งพระราชอำนาจในการยุบสภาและให้มีการเลือกตั้งใหม่ เพราะฉะนั้นข้อถกเถียงว่านายก ตัวจริงหรือว่านายกตัวแทนนะมีอำนาจหรือไม่ จริงๆไม่ใช่ทั้งคู่หรอกครับ อำนาจในการยุบสภาเป็นพระราชอำนาจ เพียงแต่ว่านายกรัฐมนตรี นะหรือรักษาการนายกรัฐมนตรี นะครับมีอำนาจในการเสนอ นะครับหรือทูลเกล้า นะเป็นพระราชกฤษฎีกา เพื่อขอให้พิจารณาเรื่องการยุบสภาแต่อำนาจที่แท้จริงเป็นพระมหากษัตริย์ครับ เพราะฉะนั้นในความเห็นของผมนะข้อถกเถียงว่า คุณภูมิธรรมเวชยชัยมีอำนาจในการเสนอ หรือทูลเกล้าขอให้ยุบสภาหรือไม่ผมตอบว่ามีครับ ยังไงก็มี จริงๆแล้วเนี่ยครับ อำนาจ ฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติเขามีการถ่วงดุลกัน การถ่วงดุลทั้งสองฝ่ายนี้อย่างเช่น ฝ่ายบริหารถ่วงดุลต่อฝ่ายนิติบัญญัติก็คือบรรดาสสนี่แหละครับ ก็คืออำนาจตรงนี้แหละครับอำนาจในการที่จะขอเสนอให้มีการยุบสภา นะครับนี่คือดาบที่มีต่อนายกรัฐมนตรีหรือฝ่ายบริหาร พูดง่ายๆถ้าสสพูดไม่รู้เรื่องรวนมีปัญหาต่อการบริหารเขาก็ใช้สิทธิ์ในการเสนอเพื่อขอเพื่อขอให้ยุบสภา แต่ในขณะเดียวกันฝ่ายนิติบัญญัติก็ถ่วงดุลฝ่ายบริหารได้เช่นเดียวกันก็คือสามารถยื่นญัตติขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจได้ ไม่ว่าจะไม่ไว้วางใจ นายกคนเดียวหรือครม.ทั้งคณะหรือ รัฐมนตรีคนใดคนหนึ่งหรือหลายคนก็ได้อันนี้คืออำนาจของฝ่ายนิติบัญญัตินะที่มีการถ่วงดุลฝ่ายบริหาร เพราะฉะนั้นเนี่ยครับ อำนาจฝ่ายบริหาร นะครับหัวหน้าฝ่ายบริหารก็คือนายกรัฐมนตรี เมื่อไม่มีนายกรัฐมนตรีก็คือรักษาการแทนนายกรัฐมนตรีครับ เพราะฉะนั้นในความเห็นของผมนะครับไม่ต้องเถียงกันหรอก นะผมฟันธงได้เลยว่า รักษาการแทนนายกรัฐมนตรีนั้นสามารถที่จะ ทูลเกล้า เพื่อ ให้พระองค์นั้นได้ทรงพิจารณาว่าสมควรยุบสภาผู้แทนราษฎรหรือไม่ครับ อันนี้ก็เป็นความเห็นแบบตรงไปตรงมาตามภาษาจำนงชัยมงคลนะครับ อ่ะนะเมื่อมีความเห็นอย่างนี้แล้วใครที่มีความคิดความเห็นอื่นอย่างกรณีเลขากฤษฎีกาออกมาบอกว่าไม่มีอำนาจไม่รู้ดิผมว่าเลขากฤษฎีกาไม่ควรจะออกมาแสดงความคิดเห็นนะครับคุณเป็นข้าราชการ นะ ต่อให้เป็นความเห็นส่วนตนแต่คุณคือเลขาธิการ นะ ไม่รู้ดิในมุมผมว่าไม่ควรแสดงความคิดเห็นไม่ว่าส่วนตนจะแสดงความคิดเห็นก็ต่อเมื่อเป็นมติ หรือเป็นความเห็นของคณะกรรมการกฤษฎีกา ก็จะทำให้คนแปลความไปเรื่อยนำไปใช้ในสิ่งที่จะเป็นประโยชน์สำหรับตนเองนักกฎหมายต้องแปลความแบบตรงไปตรงมาครับนะไม่มีแอบแฝงไม่เจือปนอะไรอยู่ในความ รู้สึกหรือความเห็นของตนเองครับวันนี้ชัดแล้วนะครับจำนงชัยมงคลไปแล้วครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ